พวกเรามาทำ วุ้น ใบเตยกะทิ เดี๋ยวจะให้ดู ทางนี้นะคะ สีสวยไหมเพื่อนๆ ให้มันเซ็ตตัวก่อน จะทำวุ้นกะทิค่ะใบเตยหอมหอม น้องเตยเขาทำเขาเก่งเราได้ดู ตัวอย่าง ทำวุ้นค่ะ หอมหวนกะทิ วุ้นกะทิใบเตย หอมหวน โอ้คุณน้องคะมันเป็นอย่างนี้
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรใช่ไหม นี่ก็จะทำกะทิ หยอดแล้วค่ะ อ๋อค่อยๆหยอดมันก็ไม่เป็นฟอง เซ็ตตัวแล้วค่ะเพื่อนๆดูสวีเดน เปิดประตูออกลมเย็นเข้ามา แห้งเร็ว